ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษาอีกเช่นเคยเธอถามว่าการทำบุญด้วยการบริจาคทานเช่นเงินจะส่งผลให้มีกุศลหรือไม่เป็นภาษาเด็กๆหน่อยนะ คือหมายความว่าการทำบุญโดยวิธีอะไรก็ตามเนี่ยจะอำนวยผลให้ เป็นบุญเป็นกุศลอำนวยผลเป็นความสุขแก่เขาในภพชาติต่างๆหรือไม่นะลักษณะถามอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามเมื่อเธอถามมาอย่างนี้ก็อยากจะให้ข้อสังเกต คำว่าบุญกับคำว่ากุศล ก็ที่จริงเป็นกลุ่มเดียวกัน คำว่ากุศลนั้นแปลว่าฉลาด บุญก็คือสิ่งที่เราทำด้วยความฉลาด บุญจึงกลายเป็นกุศลกรรม เป็นกุศลเจตนาเป็นเจตนา ของคนฉลาดเป็นการกระทำของคนฉลาด แล้วก็มีผลเป็นความสุข ผลบุญเวลาพูดถึงส่วนผลเราก็พูดถึงความสุข ความสุขความสงบความเยือกเย็นพระพุทธเจ้าทรงนิยามสั้นๆเอาไว้ว่า สุขเสตังอชีวอธิวัจนัง คำว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุขนั่นเอง เราสั่งแก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะได้กลัวบุญเลยเพราะว่าบุญมันไม่ใช่อะไรหรอกมันก็คือความสุขนั่นเอง เป็นการพูดถึงบุญส่วนผล แต่บุญส่วนเหตุก็คือกุศลเจตนากุศลกรรม หมายความมาเกิดขึ้นเป็นการกระทำด้วยความฉลาด ทีนี้กุศลกรรมเนี่ยมันใช้ได้ตลอดใช้ทั้งระดับโลกิยะและโลกุตระแต่ว่าบุญบาปเนี่ยเขาจะใช้ระดับโลกิ โลกิยะเท่านั้นเอง จะไม่ใช้ระดับโลกุตระ เพราะว่าระดับโลกุตระแล้วเนี่ยบุญก็ไม่มีนะบาปก็ไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้ละได้ทั้งบุญทั้งบาป ท่านเรียกชื่อว่าปุญญาปาปะไปโนคือละได้ทั้งบุญทั้งบาป เพราะบุญทั้งบาปนั้นบุญบาปเนี่ยมันนำไปสู่ภพชาติต่างๆนะตามกระแสของกรรม เพราะฉะนั้นถ้าคนเรายังมีบุญมีบาปอยู่ก็แสดงว่าก็ต้องเป็นไปตามกระแสของบุญบาปที่นำที่ทำหน้าที่จำแนกแบ่งแยก พระอรหันต์ทั้งหลายท่านจึงละทั้งกิเลสทั้ง กุศลทั้งอกุศลออกไป การกระทำทั้งหมดของท่านจึงไม่เป็นบุญอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรอยู่ตั้งสี่สิบห้าปีเนี่ย โอ้ยน่าบุญมหาศาลพระพุทธเจ้าไม่ได้บุญเลยนะ เป็นเพียงกิริยาเท่านั้น เป็นการหลั่งไหลของปัญญาบริสุทธิ์ และมหากรุณา คนได้ประโยชน์จริงๆคือคนฟังคนศึกษาคนประพฤติปฏิบัติคนสัมผัสผลคือคนอื่น ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเอง พระเจ้านั้นทรงเต็มด้วยบุญแล้ว ไม่ใช่ทรงเต็มด้วยความดีนะทรงเต็มด้วยความดีแล้วทรงเต็มด้วยกุศล เพราะงั้นสิ่งที่ทรงทำสำนวนทางอภิธรรมท่านเรียกว่าเป็นกริยาจิต เป็นกริยาจิตตังคือสักว่าเป็นการกระทำแต่นั้นเอง ไม่ได้เป็นบุญเป็นบาปอะไร ทีนี้ในกรณีของการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยที่จริงอุทิศอะไรก็ได้นะฮะ มันเป็นกุศลและเจตนาก็ได้โปรดเข้าใจประการหนึ่งว่าการอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ที่ท่านเรียกว่าปฏิทานามัย หมายความว่าเป็นการตั้งใจอุทิศผลของความดีที่ตนกระทำต่อคนอื่น แล้วคนอื่นตรงนั้นที่จริงจะตายหรือไม่ตายก็ได้นะฮะตายแล้วก็ได้หรือไม่ตายก็ได้ เราก็สามารถอุทิศกุศลให้ก็ได้ อย่างแนวสมัยโบราณ มันเป็นวิถีสังคมไทยที่มีจิตใจเอื้ออาทรห่วงใยต่อบุคคลอื่น แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเมื่อตัวเองได้ไปบำเพ็ญความดีอะไรมา ก็จะบอกกล่าวแก่เพื่อนฝูงวงศาคณาญาติคนสนิทสนมคุ้นเคย บอกว่าไปทอดกฐินมาไปทอดผ้าป่ามาไปทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นมาขอให้รับส่วนบุญด้วย คนโน้นก็จะดีใจนะยกมือท่วมหัวอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วย เป็นการแสดงน้ำใจ รู้บาปบุญคุณโทษประเด็นสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า คนที่สามารถแสดงความชื่นชมในการทำความดีของบุคคลอื่นได้แสดงว่าคนเหล่านั้น มีมุทิตาจิต สามารถอนุโมทนาชื่นชม ต่อการกระทำความดีที่บุคคลอื่นก็กระทำเพราะตามปกติแล้วเวลาคนก็ทำความดี คนที่ไม่ชอบเนี่ยก็มักจะริษยา การสามารถอนุโมทนาชื่นชมได้ แสดงถึงคุณภาพจิตว่ามากด้วยมุทิตาแล้วก็พร้อมที่จะอนุโมทนาบุญ ทีนี้พออุทิศให้เนี่ย มันก็มีการอนุโมทนา จะอยู่ใน ชาติภพนี้หรือไปอยู่ในชาติภพต่อไปก็ตามมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ ว่าหนึ่งเราต้องทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งมีการให้ทานก็ได้รักษาศีลก็ได้เจริญสมาภาวนาก็ได้ช่วยเหลือขวนขวายแต่กิจการที่ชอบก็ได้แล้วเอาปลาไปปล่อยอะไรต่ออะไรนะมันเยอะไปบุญ แล้วก็ ตั้งใจอุทิศกุศลไปให้ อุทิศอุทิศผลแห่งความดีที่ตนกระทำไปให้แก่ผู้ที่ตาย และผู้ที่ตายนั้นรับทราบและอนุโมทนา ในบุญญกิริยาส่วนนั้น แต่ว่ากรณีตรงนี้เป็นกรณีถึงพูดถึงเรื่องทหารไม่ใช่พูดถึงเรื่องอาหารนะ พูดถึงเรื่องอาหาร ว่ามันจะออกมาเป็นรูปของข้าวปลาอาหารแต่คน เหล่านั้นก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ส่วนใหญ่ประเด็นตรงนี้ก็ปรารภเรื่อง พระญาติของพระเจ้าพิมพิสารอย่างหนึ่ง แล้วก็ที่พราหมณ์ท่านถาม ที่พระเจ้าทรงแสดงถึงสถานะเขาเรียกฐานะอาฐานะ หมายความว่าพราหมณ์ก็ถามในประเด็นของการอุทิศกุศลที่เป็นอาหาร แล้วก็ถามว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะเอื้อประโยชน์ต่อคนที่ตายไปแล้วหรือไม่ หมายความเขาได้กินหรือเปล่า พูดง่ายๆคล้ายๆการเซ่นสรวงพิธีกรรมต่างๆที่มีการเซ่นสรวงมีการอุทิศ บุญที่เกิดขึ้นจากการเซ่นสรวงการบูชาการทำสังฆทานเป็นต้นเนี่ยนะ ว่าจะอำนวยประโยชน์แก่บุคคลเหล่านั้นหรือไม่แต่ออกมาเป็นรูปเป็นอาหารแก่คนเหล่านั้นหรือเปล่า มันเอาเข้าอย่างนี้มันไม่ได้หรอกเพราะจริงๆคนเรามันมีอาหารตามชนิดของเขา อาหารที่เราคิดไปให้แล้วก็สำเร็จเป็นอาหารจึงมีอยู่เฉพาะเปรตกลุ่มที่เรียกว่าปรัตถูปชีวีเปรต ตัวนี้จะอาศัยอาหารที่ญาติพี่น้องตั้งใจอุทิศไปให้ แต่ถ้าโดยนัยยะอื่น หมายความว่าโดยองค์ประกอบทั้งสี่ทั้งสามประการในที่กล่าวแล้วนะฮะเราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลที่เกิดขึ้นจากการกระทำความดีตรงนั้นแก่ญาติพี่น้องของเรา ญาติพี่น้องของเรารับทราบอนุโมทนาในส่วนบุญตรงนั้น บางทีไม่ได้พูดเรื่องออกมาในรูปของอาหาร แต่ออกมาใน สิ่งที่คนต้องการสิบประการ เพียงแต่มันเป็นทิพย์ขึ้นนะนะเป็นทิพย์ขึ้น แล้วนะทั้งสิบประการนะถามว่าเราชอบไหมเราชอบทุกอย่างเลย ชาวโลกนี่ชอบหมดเลย นั่นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นทิพย์ รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์สัมผัสทิพย์ แล้วก็รัศมีอธิบดี ความเป็นใหญ่ รัศมีเพิ่มขึ้นความเป็นใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้อะไร ได้สิ่งที่เราเรียกว่าจตุรพิธพรทั้งสี่ประการนะ จตุรพิธพรทั้งสี่ประการคืออายุวัณโณสุขังพลัง อายุเจริญขึ้นวรรณะผ่องใสขึ้น มีความสุข มีกำลังกายกำลังใจสูงขึ้น เราจึงได้ยินเวลาการอุทิศส่วนกุศลอะไรต่างๆให้ มีความสุข ตามสมควรแก่คติภพอันได้ไปแล้วหรือมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในคติภพที่ได้ไปแล้ว นั่นก็หมายความว่า บุญกุศลในลักษณะนี้เราจะทำอะไรก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องถวายสตังค์หรือถวายผ้าหรือถวายอะไร แต่สิ่งที่เราอุทิศนั้นเป็นกุศลและเจตนาของเรา มันทำหน้าที่กำจัดเรียกวันนะมัจฉริยะคือการกรณีความดีออกไปจากใจ เราก็ตั้งใจแผ่อุทิศส่วนกุศลไปในลักษณะเหล่านั้น นานมาแล้วได้เคยเล่า ถึงเรื่องการอุทิศกุศลในลักษณะนี้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางจังหวัดภาคใต้กับที่นครศรีธรรมราชเนี่ย มันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คราววาตภัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าในคราวหนึ่งแล้วก็คราวหนึ่งก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นหลายปีก็มีผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟัง ว่าคนเหล่านั้นก็หายไปในทะเลนะ ทั้งสองคน ต่อมาก็กลับมา เขาแหลมตะลุมพุกนี่กลับมาก็ร่วมสิบห้าวันแล้วกลับมา แต่ว่าที่ไปขึ้นฝั่งเวียดนามเนี่ยมันตั้งปีนะ ก็จะกลับมาได้ คือปัญหาว่ารอดตายมายังไง มันก็ตรวจสอบเวลากันมาคือคนเหล่านั้นมันมีความรู้สึกว่า ในขณะที่เขาอยู่ในทะเล ตอนเที่ยงวันของแต่ละวัน มันมีความรู้สึกอิ่ม ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวัน แล้วเขาก็รอดตายเขาไม่รู้สึกหิวโหยอะไร มันก็ตรวจสอบกันว่าในระยะเจ็ดวันตรงเนี้ย เขาทำอะไร ปรากฏว่าญาติพี่น้องเข้าใจว่าเขาตาย ก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลไปให้บำเพ็ญบุญก็เรียกว่าทักษิณานุปาทานอุทิศส่วนบุญไปให้ ถ้าลองตั้งข้อสังเกตในพิธีกรรมในลักษณะนี้ เวลาพระอนุโมทนายถาสพีเนี่ย ตอนพระวันตุเตเนี่ยมันจะตกแถวนั้นเลยนะใกล้ๆตอนระฆังเป้งตอนเที่ยง ได้เคยสังเกตที่วัดบวร พิธีสำคัญสำคัญจะเป็นสลุดที่ท้องสนามหลวง แล้วถ้าในวัดมีกิจกรรมมีการเลี้ยงพระแล้วเคยสังเกตอ่ะมันลงพร้อมๆกัน พอพระลงพระวันตุเตทางสนามหลวงก็ยิงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ตั้งข้อสังเกตไว้ ตรงนี้ไม่เคยพบในคัมภีร์นะ แต่ก็พบเรื่องราวต่างๆที่คนซึ่งเขา ได้สัมผัสตรงนี้ตรงๆ ไอ้คำว่าไม่เคยพบในพระไตรปิฎกที่จริงพระไตรปิฎกก็ยังอ่านไม่จบนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ตั้งใจนะพยายามที่จะอ่านที่จะรวบรวมเรียบเรียงขึ้นแต่ว่าในช่วงนี้ที่จริงก็ยังอ่านไม่จบ บางเรื่องอาจจะอ่านซ้ำๆ แต่บางเรื่องเราก็ยังไม่เคยอ่านเลยแม้แต่สักรอบเดียว ตรงนั้นจะเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็ตามนะให้ทำไปเถอะ แม้แต่ทำใจให้เลื่อมใสนะเรื่องบุญกุศลนี่ที่จริงมันง่ายมาก เห็นก็ทำความดีทำใจเลื่อมใสเห็นพระพุทธรูปก็ยกมือไหว้ซะหน่อย นะแสดงสัมมาคารวะคือยังนึกถึงแบบบุญนี่นะ นึกถึงคำกลอนสมัยโบราณสมัยสุโขทัย ที่พูดว่าทรัพย์นี้มิไกลใครปัญญาไวหาได้บ่นานโรคแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถานผู้ใดใจคร้านบ่ผ่านพบหน้า เหมือนกันเลยนะเรื่องบุญจะมีลักษณะอย่างนั้น บุญนี้ไม่ไกลใครปัญญาไวหาได้บ่นานโรคแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถานผู้ใดใจคร้านบ่ผ่านพบบุญ ถ้าขี้เกียจ ขี้เกียจทำดีขี้เกียจพูดดีขี้เกียจยกมือไหว้ขี้เกียจช่วยเหลือในกิจการต่างๆมันก็ เกิดบุญขึ้นมาไม่ได้ อย่างบ้านเราอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยเราไม่ทิ้งของสกปรกลงในแม่น้ำมันก็เป็นบุญแล้ว เดินไปเจอเศษแก้วเศษกระเบื้องต่างๆทิ้งอยู่ข้างถนนเป็นห่วงว่าเด็กคนชราพระมาบิณฑบาตจะ ไปเหยียบเอา เราก็หยิบไปใส่ถังขยะเสียมันเป็นบุญนะพวกนี้ก็เรียกว่าเวยาวัจจมัยบุญ บุญที่เกิดขึ้นจากการขวนขวายช่วยเหลือในกิจการงานที่เหมาะที่ควรสำหรับบุคคลทั้งหลาย บางครั้งบางคราวเราช่วยบอกถนนหนทางให้เห็นคนแก่เดินลำบากก็ช่วยประคองข้ามถนนให้ เห็นคนตาบอดเราก็ช่วยเหลือเขาเห็นเด็กหลงทางบุญทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ มันเป็นคุณภาพของจิต แล้วเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะรับความสุข และความสุขที่เกิดขึ้นจากการกระทำแล้วก็ได้ข้อยุติอย่างที่ทรงแสดงว่าสุขเสตังอธิวัจนังนะ แต่มาบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุขนั่นเอง สภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมสภาพอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน มันเป็นการเวลาโอกาสที่น่าจะรีบเร่ง นะรักษาสุขภาพจิต พัฒนาคุณภาพจิตอย่าไปติดใจเรื่องทำทานอะไรมากๆเกินไปนะ อย่าสนใจเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องเมตตา นะได้ทำใจก็สงบ ให้เย็นให้เป็นสุขให้สงบ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปเรื่องเอาราวอะไรกับคนกับสัตว์กับสิ่งต่างๆมากเกินไป ความเย็นความสุขความสงบที่จิตสัมผัสนั่นแหละคือตัวบุญ แล้วก็ สามารถยกยอดไปให้ผลแม้ในภพชาติต่างๆอีกด้วย ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี